และกุ้งหวานค่ะ นี่ก็เป็นหนึ่งใน7ทางนะคะของตลาดแห่งนี้ที่มีเป็นแยกย่อยออกไปได้ค่ะ ตลาดโอมิโจเนี่ยนะคะที่บอกว่าเป็นตลาดที่สร้างมาตั้งแต่ยุคโบราณมีอายุมากกว่า 280 ปี มันมีที่มาค่ะ ตลาดแห่งนี้ในอดีตเนี่ยนะคะเขาสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้ผู้หญิงมาจับจ่ายใช้สอย เพื่อที่จะหาของเข้าไปดูแลครอบครัวของตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้นิยามของตลาดสำหรับผู้หญิงเขาก็เลย สร้างตลาดขึ้นมาในรูปทรงของตัวอักษรโบราณ ก็คือตัวอักษรคันจินะคะ และตัวอักษรที่เป็นโครงสร้างในการวางผังตลาดนี้ ก็มาจากอักษรที่เรียกว่าออนนะที่หมายถึงผู้หญิงนั่นเองค่ะ เพื่อให้ตรงกับความหมายของการให้บริการตลาดแห่งนี้นะคะ ในสมัยก่อนนะคะ คุณผู้ชมผู้ชายไม่อนุญาตให้เข้ามาภายในตลาดออนนะแห่งนี้นะคะ เพราะว่าเป็นตลาดของผู้หญิง แต่ปัจจุบันนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะ เพศใดวัยใด ก็สามารถที่จะแวะเวียนเข้ามา แล้วก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวเองต้องการนะคะ ปลาไหลน่าทานมากๆเลยอะค่ะ ตัวใหญ่ๆนะคะ ปลาไหลนึ่งย่างซีอิ๊วที่อยากทานมากเลย แต่ว่าเขาสำหรับซื้อไปทานที่บ้านไม่อนุญาตให้นั่งตรงนี้ก็เลยอดทานเลยคุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่ากระดูกปลาไหลนะคะ หรือก้างโครงมันเนี่ยเขาเอาไปทำ snack ด้วยแต่ที่ยังหาไม่เจอ ชิคชิล ชิคชิล at เอราวนา Ultimate Eco Chic Resort หนึ่งเดียวในพัทยา
れてく夕映えに背中押されて。